ฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ เราก็ต้องหารถสักคันหนึ่งที่ครบนะครับ พร้อมใช้งานเนี่ย เจ้าคันนี้เลยนะครับ BMW X สาม ยี่สิบ ดี M Sport สวัสดีครับ ผมนัท Amorn Warranty โดยเบนซ์อมรรัชดานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ผมจะพามาเจอกับ BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ แอล ซี ไอ แล้วมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ จุดที่เปลี่ยนเนี่ยจุดแรกครับในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัว Corona Ring ตัวนี้มีการตัดท้ายมาด้วยนะครับทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าที่เป็น แอล ซี ไอ นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยได้ชุดแต่ง M Sport มาด้วย ก็จะดูสวยงามดุดันนะครับ ลงมาถัดมาเนี่ยในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็ก M Sport นะครับ สิบเก้า นิ้ว เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถเดินทางนะครับ อย่างที่บอกไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเก็บสัมภาระด้านหลังกันว่ากว้างขวางขนาดไหนนะครับ นี่ครับเปิดมาเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วยนะฮะ สามารถวางของเนี่ยได้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็ถ้ายังวางไม่พอนะครับ สามารถพับเบาะเพิ่มเติมได้ เลือกพับได้เป็นแบบสองโซนนะครับ หกสิบ สี่สิบ แล้วเดี๋ยวเราไปดูออปชันที่น่าสนใจภายในรถกันเพิ่มเติมกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งแบบ M Sport นะครับ มีการตกแต่ง trim แบบอลูมิเนียมนะครับ ตัดกับ Piano Black นะครับ ซึ่งสภาพเนี่ยดีมาก ๆ เลยนะครับ รวมไปถึง Head Up Display นะครับ บอกข้อมูลการขับขี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสะท้อนบนกระจกได้เลยพวงมาลัยแบบ สาม ก้าน M Sport มี Paddle Shift นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอใหญ่ตัวนี้ดู ดี วี ดี นะครับ Navigator ครบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับ เป็นหลังคาแบบ panoramic นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ทีนี้ดูในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในกันคร่าวๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาชมราคานะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของรถคันนี้กัน น่าสนใจขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้า เอ็กซ์ สาม คันนี้เป็นรถที่ครบจริงๆนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบดีเซลนะครับ Twin Power Turbo ขนาด สอง ลิตร ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด เป็นเกียร์แบบไฟฟ้าด้วย ในส่วนเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ในส่วนของโปรโมชั่นเพิ่มเติมเนี่ยเป็น Premium Warranty นะครับรับประกันซ่อมศูนย์ BMW ทั่วประเทศ สอง ปี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ รวมไปถึง อมร Service Inclusive มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ สอง ปีเช่นเดียวกัน แล้วก็อมร Roadside Service บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ รวมไปถึงรถทุกคันเนี่ยก่อนส่งมอบนะครับ มีการอบโอโซนฆ่าเชื้อภายในรถให้ทุกคันเลยนะครับ หรือว่าเป็นรถที่จอดโชว์อยู่ก็ตามสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สนใจจะเข้ามาดู BMW X สาม คันนี้นะครับ สามารถเข้ามาได้ที่ AmornWarranty โดยเบนซ์อมรรัชดานะครับ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกซอย สี่สิบสอง นะครับ หรือว่าง่ายไปกว่านั้นเนี่ยมาโดย บี ที เอส นะครับ มาลงที่สถานีรัชโยธิน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ แอท AmornWarranty หรือว่าโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า รวมไปถึงติดตามคลิปย้อนหลังนะครับ ได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่า AmornWarranty เข้าไปนะครับ ก็จะมีคลิปแนะนำรถเนี่ยมากมายเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ รถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรดพรีเมียม พร้อมการบริการที่ดีดุจคนในครอบครัว ต้องที่นี่เท่านั้นครับ AmornWarranty โดยเบนซ์อมรรัชดา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ